ที่หนองคายเองก็มีปฏิบัติการจับกุมยาเสพติดนะคะกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่อำเภอโพนพิสัยตรวจยึดยาบ้าจากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามประเทศจำนวนเกือบ ห้าแสน เม็ดบริเวณบ้านแดนเมืองตำบลวัดหลวงหลังได้รับแจ้งเบาะแสว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดจากขบวนการข้ามชาติจากฝั่งสปป.ลาวเข้ามายังฝั่งประเทศไทยเพื่อลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนในไปให้กับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดภายในประเทศ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการลาดตระเวนซุ่มเฝ้าตรวจโดยการใช้กล้องจับรังสีความร้อนช่วยในการตรวจการด้วยจนกระทั่งพบเรือกีบติดเครื่องยนต์หนึ่งลำค่ะแล่นเข้ามาจากฝั่งสปป.ลาวมุ่งหน้ามายังฝั่งไทยบริเวณบ้านแดนเมืองห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ร้อย เมตรซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงเรือกีบติดเครื่องยนต์แล่นมาจากฝั่งสปป.ลาวตรงมาด้านหลังวัดปัจจันตบุรีจึงออกไปตรวจสอบจนกระทั่งพบเรือกีบดังกล่าวแล่นกลับไปยังฝั่งสปป.ลาวทันที เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบนะคะพบกระสอบบรรจุยาเสพติดหนึ่งกระสอบซึ่งได้ทำการตรวจยึดไว้แล้วพร้อมกับลงบันทึกการตรวจยึดและนำของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนพิสัยเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ